วันนี้จะพาไปรู้จักกับไข่ต้มให้มากขึ้นค่ะ แต่แต่แต่ไม่ใช่ไข่ต้มที่เราทานกันอยู่เป็นประจำทุกวันนะคะ แต่เป็นหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ฝีมือคนไทยที่มีชื่อสุดน่ารักว่าไข่ต้มนั่นเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยรู้จักกับหุ่นยนต์สองตัวที่มีชื่อว่าหุ่นยนต์ปิ่นโตและหุ่นยนต์กระจก หุ่นยนต์สองตัวนี้ค่ะใช้ในโรงพยาบาล เขามีหน้าที่เพื่อช่วยบุคลากรทางการแพทย์ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการเข้าไปสัมผัสผู้ติดเชื้อโดยตรงค่ะ เมื่อเทคโนโลยีมีความก้าวหน้ามากขึ้น เขาก็ได้มีการต่อยอดและพัฒนาค่ะ โดยบริษัท Oberoi Corporation จำกัด เป็นบริษัทวิจัยและพัฒนาหุ่นยนต์บริการค่ะ เขาก็ได้จับมือกับ เอ็ม คิว ดี ซี ซึ่ง เอ็ม คิว ดี ซี เนี่ยเขาก็เป็นบริษัทผู้นำผู้พัฒนาด้านอสังหาริมทรัพย์ของไทย ร่วมกันพัฒนาหุ่นยนต์บริการและเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่มีชื่อว่าไข่ต้ม หุ่นยนต์เพื่อน หรือว่าผู้ช่วยส่วนตัวขึ้นมาค่ะ
ไข่ต้มไข่ต้ม
ครับผม
ปิดไฟห้องนอน
ปิดไฟให้แล้วฮะ
ซึ่งการพัฒนาในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพการอยู่อาศัยและการใช้ชีวิตให้สะดวกสบายและยั่งยืนมากขึ้นค่ะ มาถึงตอนนี้หลายคนอาจจะสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าเจ้าหุ่นยนต์ไข่ต้มจะช่วยให้ชีวิตของเราสะดวกสบายขึ้นได้ยังไงบ้าง เจ้าหุ่นยนต์ไข่ต้มนะคะ สามารถเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของทุกคน เชื่อมต่อกับระบบบ้านอัจฉริยะ เพื่อสั่งการเปิดหรือปิดไฟ รวมทั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ภายในที่พักอาศัยได้ รองรับคำสั่งและพูดคุยได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญไข่ต้มยังสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับวัดค่าสัญญาณชีพต่างๆ เพื่อช่วยดูแลสุขภาพของผู้ใช้งานและผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์โควิดในยุคปัจจุบันนี้นะคะ น้องไข่ต้มอาจจะเป็นอีกหนึ่งผู้ช่วยที่ดีเลยล่ะค่ะสำหรับผู้ที่ควอรันทีนอยู่ที่บ้านค่ะ เพราะว่าน้องไข่ต้มเขามีกล้องอยู่ในตัวค่ะ จะเป็นกล้องวงจรปิดหรือทำวิดีโอคอลก็ได้ ดังนั้นใครที่กักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ เราสามารถพึ่งพาน้องไข่ต้มโดยการวิดีโอคอลรายงานผลอาการต่างๆ ผ่านไปยังคุณหมอได้อย่างสะดวกสบายสุดๆไปเลย แล้วถ้าพูดถึงอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ล่ะ เป็นยังไงบ้าง ข้อมูลจาก ไอ เอฟ อาร์ ค่ะ พบว่าอุตสาหกรรมหุ่นยนต์จะมีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบแปด ล้านตัวภายในสิ้นปีนี้ และเทรนด์ของกลุ่มหุ่นยนต์ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะ จากเดิมที่เราใช้หุ่นยนต์กันในอุตสาหกรรมยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ และตั้งแต่ปี หกสาม ที่ผ่านมานะคะ ที่เราต้องเผชิญกับปัญหาโรคระบาด พบว่ากลุ่มหุ่นยนต์ที่เติบโตมากที่สุด ก็คือกลุ่มหุ่นยนต์แบบ Service Robot แบบเจ้าไข่ต้มนี่แหละค่ะ และข้อมูลจาก ไอ เอฟ อาร์ นะคะ ยังสะท้อนว่าเอเชียเป็นผู้นำตลาดด้านอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ โดยมีสัดส่วนกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดโลกเลยทีเดียวค่ะ และคาดว่าอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ในประเทศไทยจะมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการเติบโตที่รวดเร็วที่สุดในอาเซียน และเป็นอันดับที่สี่ของโลก รองจากบราซิลที่มีการเติบโต สามสิบ สามเปอร์เซ็นต์ อินเดีย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และจีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับความน่ารักและฉลาดเฉลียวของเจ้าหุ่นยนต์ไข่ต้มที่โมนำมาฝากในวันนี้ พร้อมกับเทรนด์ธุรกิจอุตสาหกรรมหุ่นยนต์เพื่อสามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจได้นะคะ อย่างที่โมได้บอกไปเราเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนเลยนะ เอาละค่ะ วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเรื่องไข่ต้มกันประมาณนี้ก่อน เหมือนเดิมเลยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์เพจ เอ ซี Connect และอย่าลืม Subscribe ในช่องทาง YouTube ของ เอ ซี Connect ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องหน้ามีอะไรน่าสนใจมาเล่าให้ฟังอีกติดตามชมนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ